รักล้นใจ เจ้านาย โชว์หวาน จูบแฟนสาว เนเน่ พ่อเจ ป้าแจน ถึงกับคอมเมนต์แซวโชว์หวานออกสื่อ นักร้องหนุ่มลูกชายเจ้าพ่อแรปเจ้านาย จินเจ วัฒนศิลป์ ลูกชายคนโตของพ่อเจ เจตริน กับแม่ปิ่นเกล็ดมณี หลังเปิดตัวคบหาดูใจกับสาวนอกวงการ น้องเนเน่ รักนี้ครอบครัวแฮปปี้ ลูกชายพาแฟนสาวไปพบสมาชิกในครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมล่าสุดความหวานล้นออกสื่อ เมื่อเจ้านายได้เผยโมเมนต์สุดหวานกับน้องเนเน่ขณะแฟนสาวกำลังเผลอเจ้าตัวก็แอบจุ๊บแก้มเบาๆ โมเมนต์เห็นแล้วแฟนๆเขินกรี๊ดขณะพ่อเจยังเข้ามาคอมเมนต์ร้องอุ๊ย รวมทั้งป้าแจน จินติมาก็เข้ามาร้องอุทานอุ๊ยด้วยเช่นกัน ในด้านน้องเนเน่ได้เข้ามาคอมเมนต์เขินบอกว่า Love you จินนี่ ในขณะที่มีคอมเมนต์แซวและอุทานกันรัวๆ ไม่รู้อิจฉาหรืออะไร อาทิเช่น โอ๊ยอาร์ตพ่อหนุ่มคลั่งรักกระซิบอะไรกันครับพี่นาย เป็นต้นฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ